กลุ่มของดิฉันคือกลุ่มเด็กเลี้ยงแกะนะคะ วันนี้ได้ทำกิจกรรมเล่านิทานเด็กเลี้ยงแกะค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวน้ำฝนซ่านสิงห์ค่ะ สอง นางสาวณัฐวราเวียงสิมมา สาม นางสาวนิสารัตน์พันธบัวศรี สี่ นางปัตภรโกลสามัญ และห้าดิฉันนางสาวสุชดารุนบักสวัสดีค่ะ กิจกรรมนี้ผู้เรียนที่จะได้รับคือผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ สอง ผู้เรียนมีทักษะในการปฏิบัติกิจกรรม สามารถปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต ผู้เรียนมีทักษะด้านการคิด การใช้ภาษา การสังเกต การจำแนก การเปรียบเทียบ และการแก้ปัญหาได้เหมาะสมกับวัยค่ะ กิจกรรมนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาหนังสือและนิทานสำหรับเด็กปฐมวัย สอนโดยดรสุปันสมสาค่ะ ขอรับเชิญรับฟังกิจกรรมนี้ได้เลยค่ะ ขอขอบ
นิทานมาแล้วเสียงแจ้วแจ้วมาฟังกันหน่อย อย่าช้า อย่าคอยมาฟังกันหน่อยมาฟังนิทานมาฟังกันหน่อยมาฟังนิทานนิทานนิทานมาแล้วเสียงแจ้วแจ้วมาฟังกันหน่อย อย่าช้า อย่าคอยมาฟังกันหน่อยมาฟังนิทานมาฟังกันหน่อยมาฟังนิทาน กฎของการฟังนิทาน ข้อที่หนึ่งกอดอกและอมมะนาวไว้เลย ข้อที่สองถ้ามีเสียงพูดแทรกคุณครูครูจะก็จะหยุดเล่าทันทีเข้าใจไหมคะ ค่ะกอดอกอมมะนาวไว้เลย วันนี้คุณครูจะเล่านิทานเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะ กาละครั้งหนึ่ง มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วก็มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทุกวัน เด็กเลี้ยงแกะคนนี้ก็จะต้อง ต้อนฝูงแกะของตนออกไปหากินหญ้าที่ชายป่าอยู่เสมอ และเมื่อเขาได้นำฝูงแกะมาถึงที่ชายป่าแล้ว ก็จะเป็นคนนั่งเฝ้าเพื่อคอยปกป้อง ไม่ให้แกะเป็นเหยื่อของหมาป่า จนกว่าแกะทั้งฝูงจะกินหญ้าเสร็จ วันหนึ่งจึงคิดหาเรื่องสนุกสนุกเพื่อความสนุกสนาน จึงแกล้งร้องตะโกนขึ้นด้วยเสียงอันดัง พร้อมทั้งวิ่งอย่างตระหนกตกใจเข้าไปในหมู่บ้าน ปากก็ร้องตะโกนโวกเวกไปตลอดทางว่า ช่วยด้วย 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 หมาป่าจะมากินแกะแล้ว ช่วยเจ้าข้าด้วย พวกชาวบ้านได้ยินว่ามีหมาป่าออกมา ดังนั้นจึงพากันวิ่งเข้ามา ช่วยพร้อมด้วยอาวุธต่างๆ แต่แล้วเมื่อวิ่งมาถึงพวกฝูงแกะนั้น ก็ไม่พบหมาป่าอยู่ที่นั่นเลยสักตัวเดียว มองเห็นแต่พวกแกะกำลังเล็มหญ้ากินหญ้าอย่างสบายใจ เด็กเลี้ยงแกะหัวเราะชอบใจที่สุดที่หลอกทุกคนได้ ชาวบ้านพากันยืนงงกัน และเมื่อรู้ว่าถูกเด็กหลอกต่างก็โมโหกันอย่างมาก เพราะต้องเสียเวลาทำงานของพวกเขา เด็กเลี้ยงแกะเมื่อหลอกใครๆได้สำเร็จ ก็เป็นความสนุกสนานอย่างมาก หลังจากนั้นเขาก็ยังแกล้งหลอกเหมือนเดิม ให้ชาวบ้านพากันวิ่งตื่นมาช่วยอีก สองถึงสาม ครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง มีหมาป่าไล่จับกินแกะเข้าจริงๆ คราวนี้แหละเด็กเลี้ยงแกะตกใจ หน้าซีดวิ่งร้องเสียงหลง ขอร้องผู้คนช่วย ช่วยด้วย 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 หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วย เขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ จนคอแหบ คอแห้งไปหมด แต่ชาวบ้านที่ได้เคยถูกหลอกอย่างนี้มาแล้วหลายหนก็ไม่สนใจและเดินหนีกันไปหมดทุกคน หมาป่าจึงกินแกะฝูงนั้น จนหมดฝูง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่เคยมีนิสัยพูดโกหก พูดไม่เป็นความจริง ก็ไม่มีใครเชื่ออีกต่อไป นิทานเรื่องนี้จบลงแล้วค่ะ
อ่า
เด็กๆคะ ถ้าใครเป็นเด็กที่โกหกชอบพูดปดคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครูคุณครูเนี่ย ดีไหมคะนิสัยดีไหมไม่ดี เหมือนเหมือนที่เด็กเลี้ยงแกะไปโกหกชาวบ้านใช่ไหมคะว่าหมาป่ามากินแกะ ก็ไม่มีมาแล้วจริงๆแล้วไม่มีหมาป่ามากินเลยใช่ไหมคะ แต่พอหมาป่ามากินแกะจริงๆร้องให้คนช่วยเขาก็ไม่มาช่วยเพราะว่าเคยโกหกมาแล้วไม่มีใครเชื่อ เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็อย่าเป็นคนโกหกพูดเท็จคุณพ่อคุณแม่คุณครูเข้าใจไหมคะให้ตั้งใจเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจไหมคะตอบดังๆค่ะเข้าใจค่ะ กิจกรรม
ฟังนิทานกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ รู้แล้วใช่ไหม เด็กเลี้ยงแกะมีนิสัยยังไง ชอบโกหกใช่ไหมคะ คุณครูมีเกมให้เล่น อ่า ทั้งหมด stand up please ลุกขึ้นยืนค่ะ อ่า จับมือกันเป็นวงกลมค่ะ จับมือกันเป็นวงกลมนะคะ อ่า จับมือกันเป็นวงกลม อ่า ขยายวงออก ไม่ต้องไม่ต้องยืดมากนะคะลูก ไม่ต้องยืดมากนะคะ อ่า เด็ก อ่ะแกะเอแคร์เป็นแกะค่ะ เอแคร์มาเป็นแกะอยู่วงกลมค่ะลูก เอแคร์วันใหม่ วันใหม่ ภูผา น้ำตาล อ่า จับมือกันไว้นะคะ กติกามีอยู่ว่า ข้างในเป็น แกะ อ่า ข้างนอกอีกสองตัวเป็นอะไรคะ หมาป่าค่ะ อ่าหมาป่าค่ะ อ่าใครจะเป็นหมาป่ายกมือขึ้น อ่า ออแกนยกมือกับปีเตอร์ยกมือเร็วที่สุดนะคะ อ่าจับมือกันไว้ค่ะ อ่า จับให้มั่นนะคะ อ่าหมาป่า อ่าหมาป่ามาเอาหมวกก่อนนะคะ แกะ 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 แกะมายืนตรงกลางเลยลูก ผู้หาคะมายืนตรงกลางเลยค่ะ อ่า อ่าขยับมาอยู่ตรงกลางนะคะ อ่า ที่อยู่เป็นวงกลมนี่คืออะไรคะ อ่า ที่ยืนเป็นวงกลมคือชาวบ้านใช่ไหมคะ อ่า คุณครูจะให้สัญญาณโดยการ ที่คุณครูจะตะโกนบอกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามาแล้วนะคะคุณครูจะตะโกนอยู่สองถึงสามครั้งนะคะแล้วให้หมาป่าวิ่งเข้าไปหาแกะชาวบ้านก็อย่าให้หมาป่าเข้าไปหาแกะให้ได้นะคะอ่ะหนึ่งสองสามช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะช่วยด้วยอ่า เมื่อกี้หมาป่าเข้าทางไหนเอ่ย อ่าทางนี้ก็ให้เทนออกไปเป็นหมาป่า ทางไหนอีก ทาง เทนก็ให้ ออร์แกน อ่าสลับกันนะคะ อ่า อ่าฟังสัญญาณนะคะฟังสัญญาณดีๆนะคะ ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับอ่า พอได้หนึ่งคนแล้ว หมาป่าเข้าทางไหน ทางนี้เหรอคะ อ่า อ่าเป็นไฟ อ่าอีกรอบนึงนะคะอีกรอบนึงนะคะอ่าเบนเทนกับเฟรนช์ฟรายให้ได้นะคะหมาป่า หมาป่ามากินแกะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับหมาป่ามากินแกะครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับอ่า เข้าทั้งหมดแล้วอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่า sit down please อ่านั่งลงมือกอดอกไว้ อ่ะ เมื่อกี้เกมสนุกไหมคะ เราได้อะไร เราได้อะไรจากเกมเมื่อกี้เนี่ย การอะไรคะ ความสามัคคีกันใช่ไหมคะอ่าชาวบ้านสามัคคีกันไม่ให้หมาป่าเข้ามากินแกะใช่ไหมคะ อ่าเหมือนกับเราเวลาเราทำกิจกรรมอะไรเราต้องมีความสามัคคีกันใช่ไหมคะ แล้วอย่าลืมการโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ใช่ไหม อ่าอย่าไปโกหกผู้ใหญ่นะคะอ่าตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วคนเก่งอ่า